สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ไม่ได้มาสวนหลายวัน วันนี้จะพาชมหวายรอบๆสวนนะคะ ค่ะมาชมกันเลยค่ะ หวายเราจะปลูกไว้เป็นแนวรั้วเลยนะคะ ข้างๆริมรั้ว เป็นรั้วด้วย เรากินได้ด้วยค่ะ เราจะปลูกต้นเดียวต้นเดียวเลยนะคะ แต่ว่าดูต้นนี้เขาแตกหน่อออกมาเยอะเลยนะคะ ต้นนี้ก็แตกหน่อออกมาสองสามหน่อแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ยังไม่แตกหน่อเลยค่ะ ต้นเขาใหญ่ ต้นนี้ก็ตัดยอดไปแกงได้แล้วนะคะ แต่เราไม่ตัดเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งแล้วเขายังไม่มีหน่อ ตัดไปเขาก็จะตาย ต้นนี้ก็อวบ ต้นอวบต้นใหญ่เลยนะคะ แต่ยังไม่มีหน่อ ฝั่งนี้ก็มี เออ เฮ้ยโดนน้ำหวายเกี่ยว ยอดหวายเราจะเอาไปแกงใส่กระดูกหมูจะอร่อยมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่แตกหน่อ ยังตัดไม่ได้เดี๋ยวต้นเขาตาย เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเป็นกอเราปลูกเป็นต้น เรียงเรียงเรียงกันไปเลยนะคะ โดยปกติชาวบ้านแถวนี้เขาจะปลูกเป็นกอนะคะ แต่ว่าเราปลูกเป็นต้นเรียงกันค่ะ เป็นแนวรั้วเลยนะคะ กันคนเข้ามาด้วย เราปลูกไปจนสุดแนวรั้วเลยนะคะ ตรงนี้ก็สุดแนวรั้วแล้วค่ะ อ่า มารั้วฝั่งนี้นะคะ รั้วฝั่งนี้เราก็ปลูกจนสุดแนวเหมือนกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เป็นคนชอบกินแกงหวาย ก็เลยปลูกไว้เยอะนะคะ ค่ะดูค่ะ อันนี้ตามแนวรั้วฝั่งนี้ก็สองชั้น ฝั่งนี้ก็จะปลูกยาวไปจนสุดท้ายสวนเลยนะคะ ถัดมาหน่อยนึงแล้วก็จะปลูกต้นมะนาวนะคะ เป็นสวนผสมผสาน มะนาวไม่ได้รดน้ำนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ